สภาพต้นนี้ก็เหมือนกันกิ่งที่อยู่ด้านล่างต่ำไปเราตัดเลย นี่ครับตัดอย่างนี้เลยไม่ต้องไปเสียดายกิ่งใหญ่ก็ตัดนะครับไม่ไว้ นะโอเคกิ่งนี้ผมไว้แล้วครับสูงประมาณนี้ได้ อ่ากิ่งนี้ วิ่งเข้าไปหาอีกกิ่งหนึ่ง วิ่งเข้าไปหาต้นหนึ่งตัดเลยครับอ่ากิ่งเล็กตัด กิ่งเล็กตัด แผงเนี้ย ทั้งแผงเลยเห็นไหม ซ้อนกันหมดเลยไม่ใช่ไม่มีกิ่งอันนี้ซ้อนกันหมดเลยกิ่งนี้ซ้อนไหม ซ้อนเอาออกกิ่งนี้ซ้อนไหม ซ้อนเอาออกกิ่งนี้วิ่งไปชนกัน ตัดออก ไว้ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วข้างบนนั้นยังมีเหลืออยู่เท่าไหร่ที่มันจะต้องสูงขึ้นไป มากไหมครับ ในอนาคต โอเคนะครับ อ่ากิ่งแข่งยอดแบบนี้ตัดเลย อ่าได้ประมาณนี้ครับ